สวัสดีแฟนๆข่าวรั่วคั่วร้อนวันนี้ต้องออกตัวนิดนึงค่ะว่าต้องมาทำเองเพราะว่ามันเป็นงานที่ วี ไอ พี มากๆ สื่ออื่นๆเข้าไม่ได้ข่าวรั่วคั่วร้อนอย่างเดียวเท่านั้นจ้ะแต่วันนี้ที่พิเศษที่สุดนี่ก็คือวันนี้เราอยู่ในบูธของ Toyota นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะทำการเปิด New Vios เขาเรียกว่าเป็น World Premiere ด้วยคุณผู้ชมจะเห็นพร้อมกับทั่วโลกยังไม่มีใครได้เห็นเลยแต่เราจะได้เห็นก่อนเป็นเจ้าแรกจะได้เห็นเป็นเจ้าแรกจะสวยงามจะน่าขับจะน่านั่งมากขนาดไหนถ้าเกิดว่าใครได้มาเที่ยวมอเตอร์โชว์คราวนี้เนี่ยบูธ TOYOTA สุดยอดมากคุณผู้ชมที่อยู่ข้างหลังนี่ก็เขาเรียกว่าเป็นสุดยอดนวัตกรรมรถต้นแบบเลยครับ Toyota Fun V ค่ะไอ้เจ้า Toyota Fun V เนี่ยสิ่งที่มันแบบเจ๋งมากๆเลยก็คือเขาบอกว่าใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็สามารถที่จะบอกความรู้สึกนึกคิดมันแสดงออกให้เราเห็นตรงไหนรู้ไหมข้างๆรถเลยคุณผู้ชมมันจะสามารถเปลี่ยนรูปส่งข้อความโอ้โหเป็นสุดยอดแบบนวัตกรรมมากๆอ่ะขายเมื่อไหร่รับรองไอเฮียซื้อแน่อยากได้จุงเบยก็ไม่เปิดสักทีเนี่ยรออยู่นานแล้วก็ทานก่อนแล้วกันเนาะ TOYOTA เขาเลี้ยงดูอย่างดีก็เลยว่าเดี๋ยวจะต้องชิมซะหน่อยว่ามีอะไรบ้างลูกชิ้นเนื้อกับซอสมะเขือเทศ basil โหดูดีดูดีอันนี้เป็นสไตล์ยี่ Japanese Chicken Skewer with bell pepper and teriyaki sauce นะคะเป็นไก่ย่างซอสเทริยากิโอ้แล้วก็มีนี่ของจิ้มอะไรแบบมากมายเลยนะคะยาวไปสุดนู่นเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารบริษัท Toyota Motors ประเทศไทยจำกัด ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกๆท่าน Page Mister Kyuji Tanada to deliver a speech about our new Vios policy.
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษกับการแนะนำรถ Vios ใหม่ The best-selling passenger car in Thailand. The Vios is an important car for Toyota Motor Thailand. In nineteen ninety-seven, the first generation Vios was launched as a Soluna, developed under the concept of value beyond benefit belief. The new Vios aims to deliver a world-class quality vehicle.
It inspired me a strong passion of my own to develop Vios.
ในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดตัว Vios ใหม่ครั้งแรกของโลก และก็สำหรับลูกค้าในประเทศไทย จะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกที่ได้สัมผัสและเป็นเจ้าของ Vios ใหม่ก่อนใคร ต่อจากนี้ไปทุกท่านคงพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยกับ Vios World Premiere in Thailand
สัมผัสโลกใหม่ที่ตอบครบทุกความต้องการ เปิดตัวครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทย ในงานมอเตอร์โชว์ All New Vios have it all.
ตอนนี้มีผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับรถ New Vios ตัวนี้แน่นอนแล้ว ที่บอกว่า All New เนี่ยมีอะไร New บ้าง
ก่อนอื่นเลยครับก็รูปโฉมครับผมมีความใหม่ครับมีความโฉบเฉี่ยว และมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นฮะโครงสร้างเราจะมีเหล็กที่หนาขึ้นแต่มีน้ำหนักที่เบาครับผมเพื่อรองรับแรงดึงได้ดีครับผมตัว New Vios ตัวนี้เนี่ยเราดีไซน์ออกมาเพื่อได้รับความปลอดภัยได้มากขึ้นครับผมข้างในนะครับระบบพวงมาลัยก่อนเลยนะครับก็จะมีระบบ multi เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ได้ง่ายขึ้นครับก็คือว่าเราสามารถกดเปลี่ยนตรงรีโมทได้เลยครับผม Vios รุ่นใหม่นี้จะไม่มีเป็นเบาะหนังครับจะมีเป็นผ้าแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าที่เป็นลายสปอร์ตครับผมคอนโซลข้างหน้าหรือว่าไมค์ก็จะมีการเปลี่ยนโฉมครับ
ว้าว น้องเขาหล่อดีนะจ๊ะ เราหาคนที่ดูรั่วๆร้อนๆสัมภาษณ์กันสักหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างกับ New Vios คราวนี้นะคะอ๋อสวัสดีค่ะน้องไม่ทราบเอ่อเป็นชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ชื่อปูเป้ค่ะ
เอ้ยชื่อก็น่ารักเออคุณนุเป้ถามนิดนึงเลยเป็นไงบ้าง
ค่ะ
All New Vios รู้สึกเป็นไงบ้าง
อลังการมากหรูหรามาก คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลย ไม่มีเหลือแบบเค้าโครงเดิมเลย สวยค่ะ
สักคันไหม
ก็เดี๋ยวผ่อนคันแรกให้หมดก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึง
อุ้ยเดี๋ยวพี่ถอยให้
เอาสีขาว
New Vios เนี่ยนะคะออกมาเนี่ยมีสีใหม่เพียบเลยเพื่อเพิ่มความพรีเมียมแล้วก็ให้ดูดีขึ้นนี่สีข้างหลังนี้เลยเขาเรียกว่า elegant นะ elegant look อะคุณผู้ชมสวยมากๆเออคุยกันเรื่องรถนี่แหละค่ะตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะอยู่กับผู้ที่รู้เรื่องของรถ TOYOTA เป็นอย่างดี ชื่อน้องเหมียวนะคะคิดว่ายอดขายของงานคราวนี้จะเป็นไงบ้างสำหรับ New Vios
น่าจะดีนะคะ เพราะว่ารถออกมาค่อนข้างสวย
ชื่อน้องเหมียวนะคะพี่ดูแล้วข้างในมันไม่เหมือน Vios เลยอะ
ใช่เปลี่ยนหมดเลยย้ายคอนโซลตรงกลางด้วย แล้วก็ในส่วนของวิทยุอะไรเปลี่ยนหมด
เซลล์ confirm แล้วว่าเปลี่ยนใหม่หมด all new จริงๆ ชื่อน้องเหมียวนะคะชื่อน่ารักจังเลยโหแล้วเราก็ได้เข้ามาสัมผัสตัวเป็นๆของ All New Vios นะคะ
ซึ่งสำหรับ
Have it all จริงๆ
ก็ครั้งแรกของโลกจริงๆนะคะ
สุดยอดมากคุณผู้ชมโทษนะ
ทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะจะเป็นกลุ่มแรกในโลกค่ะที่ได้สัมผัสกับสุดยอดยนตรกรรมล้ำสมัยนี้ที่ทาง Toyota มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่นำมาเสนอ
นึกว่ารถแบบเขาเรียกว่าระดับแบบยุโรปเลยทีเดียว ดูนี่นะคะ มีการแบบโอ้โหเดินตะเข็บ นี่แบบนี่มัน Vios หรือมัน Camry หรือมันโอ้โห
Once again,
เรียม
wonderful,
น่าโดนมากอ่ะ
beautiful
คนมันแน่นแน่นมากเลยต่อคิวกันเยอะมาก เดี๋ยวสงสัยแพรต้องรีบออกก่อนด้วยความเกรงใจ แต่ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวจะเอามา test drive ให้ดูก็แล้วกัน สิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้นะนั่นก็คงจะเป็นเรื่องของราคาค่ะว่าสนนราคาค่าตัวเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นแค่เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็ตัวท็อปสุดๆเนี่ยนะ ราคาแค่ เจ็ดแสน สามหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองคุณผู้ชม แต่มันใหม่มากแล้วมันกิ้งมากแล้วมันแบบ โอ้โห มัน มัน มันไม่เหมือน Vios เลย เอางี้ดีกว่า Vios ที่คุณเคยรู้จักเป็นยังไง อันนี้ totally เขาเรียกว่า all new อะแล้วก็ have it all จริงๆ ทั้งข้างในข้างนอกทั้งความสะดวกสบาย ทั้งความหรูหรา ทั้งความ dynamic แล้วก็เครื่องยนต์ที่ปรับปรุงแล้วประหยัดน้ำมันมากขึ้น ช่วงล่างชั่วโมงนี้เท่สุดๆแล้วอะก็ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่แพรคงจะต้องจากไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะรีบไปจองแล้วแหละเดี๋ยวจะแบบออกรถไม่ทันไปก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับข่าวรั่วคั่วร้อน แต่คราวหน้าจะเป็นใครมารั่วเนี่ยก็ติดตามชมแล้วกันนะจ๊ะ ไปก่อนละ วี ไอ พี แบบพี่แพรก็ก็ต้องไปตามทางของ วี ไอ พี อยากจะรู้จักชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อยุ้ยค่ะ
โอ้ยน้องยุ้ย
อยากจะสัมผัสว่าเบาะมันนุ่มแค่ไหน
ลองสัมผัสพี่ก่อนไหมจ๊ะอืม